ด็อกซิล่า สารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม
สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Ecuadorian Blue Femur ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นับจากนั้นมาก็แทบจะไม่ได้พบเห็นอีกเลย และชีวิตของมันก็เป็นที่รู้จักเพียงน้อยนิดเท่านั้น ทว่าเช่นเดียวกับทารันทูล่าอ่อนวัยทั่วไป มันจะต้องผ่านขั้นตอนที่เรียกว่าการลอกคราบ ดังนั้นมันจึงล่าถอยกลับไปยังรังที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่น ทารันทูล่าเกือบทุกชนิดจะพลิกหงายตัวเวลาลอกคราบ แมงมุมไม่มีโครงกระดูกภายใน ดังนั้นพวกมันจึงเติบโตได้ด้วยการลอกคราบชั้นนอก หรือโครงกระดูกด้านนอกออกเท่านั้น เลือดจะถูกสูบผ่านเข้าไปตามช่องว่างในร่างกาย จนกระทั่งผิวเก่าเริ่มแยกจากกัน การลอกคราบจะใช้เวลานาน สองถึงสิบสอง ชั่วโมง มันเป็นช่วงเวลาที่ทารันทูล่ามีความเสี่ยงสูงสุด มันไม่สามารถไปที่ไหนได้ หรือแม้แต่ป้องกันตัว จนกว่าขั้นตอนจะเสร็จสมบูรณ์ ในช่วงที่อ่อนวัย ทารันทูล่าจะลอกคราบราว สี่ ครั้งต่อปี และเมื่อเริ่มอายุมากขึ้นและตัวใหญ่ขึ้น มันจะลอกคราบโดยเฉลี่ยแล้วปีละครั้ง ในที่สุดทุกส่วนของร่างกายก็จะเป็นอิสระ และแมงมุมจะทดลองผิวใหม่ แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงเปราะบาง แม้กระทั่งเขี้ยวก็ยังอ่อนนิ่ม ผิวนั้นละเอียดเสียจนง่ายต่อการแยกตัว และอาจทำให้แมงมุมเลือดออกจนตาย ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าเปลือกนอกจะแข็ง การลอกคราบยังช่วยทำให้ขาที่ขาดหายไปงอกกลับมาใหม่ได้อีกด้วย หลังจากความพยายามอย่างหนักหน่วง แมงมุมก็จะอ่อนแรงและสูญเสียน้ำ มันหยุดกินอาหารก่อนลอกคราบ และต้องรอไปอีกสองวันหรือกว่านั้นก่อนที่จะกินได้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีแค่เปลือกเก่าเท่านั้น ตะขาบยักษ์เขตร้อนแบ่งปันอาณาเขตร่วมกับทารันทูรา เจ้าสัตว์ขนาดสิบนิ้วตัวนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แม้ว่าจะมีพละกำลังแข็งแรง มันก็เป็นพวกชอบเดิน และจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหากินบนพื้นดิน ตะขาบเป็นหนึ่งในสัตว์บกที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก เจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้มีต้นกำเนิดมานานถึง สี่ร้อย ล้านปี และบางชนิดก็มีพิษร้ายแรง เช่นเดียวกับทารันทูล่า ตะขาบตัวนี้ก็คือนักล่าเช่นกัน และแม้แต่ทารันทูล่าเองก็ยังไม่ปลอดจากอันตราย รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ และพละกำลังที่แข็งแกร่ง ตะขาบโจมตีแมงมุมอย่างดุร้าย และฝังเขี้ยวของมันจมลึกลงในร่าง เช่นเดียวกับทารันทูล่าที่มันฆ่าไป ตะขาบมีเขี้ยวงงที่กลวงสองอันสำหรับฉีดพิษให้เหยื่อเป็นอัมพาต ตะขาบเป็นนักกินที่ตะกระตะกราม เมื่อกินเสร็จแล้วจะเหลือซากเพียงนิดเดียวเท่านั้น มนุษย์และทารันทูล่าไม่มาเผชิญหน้ากันบ่อยนัก ข้อยกเว้นหนึ่งอาจเกิดขึ้นในป่าฝน ซึ่งถูกเปลี่ยนให้เป็นไร่เกษตรกรรมไปแล้ว เช่นสวนกล้วย แม้ว่าถิ่นที่อยู่จะถูกลุกราน แต่สายพันธุ์ทารันทูล่าจำนวนมากสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพการที่เปลี่ยนไปได้ดี มนุษย์ดูเหมือนจะไม่ได้รบกวนพวกมันแต่อย่างใด อันที่จริง ทารันทูล่ามักจะชอบปรากฏตัวอยู่ในจุดเก็บกล้วย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากเหยื่อที่พวกมันตามล่านั้นมาชุมนุมอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ กล่องเก็บกล้วยกลายเป็นที่ทดแทนโพรง และนั่นย่อมหมายความว่าเจ้าแมงมุมเหล่านี้จะเกาะติดไปกับกล่องสู่ดินแดนที่มันไม่เคยรู้จัก แม้แต่ในปลายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะมีการคิดค้นยาฆ่าแมลงและสารเคมีขึ้นมาทารันทูล่าก็ได้เดินทางไปทั่วโลกแล้ว สินค้ากล้วยที่ถูกส่งลงเรือไปทั่วโลกต้องใช้เวลาเดินทางนานหลายสัปดาห์จนกว่าจะถึงจุดหมาย สินค้าทางเรือส่วนใหญ่จากเขตร้อนมุ่งหน้าไปยังยุโรป ในวันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตยังอยู่ไกลแสนไกล พ่อค้าขายของร้านชำเล็กๆจะดูแลในเรื่องอาหารประจำท้องถิ่น นอกจากนี้ยังจัดการกับสินค้าที่เรียกว่าสินค้าจากอาณานิคมซึ่งรวมไปถึงกล้วยจากแดนไกลด้วย เนื่องจากผลไม้อันเป็นที่ต้องการชนิดนี้ถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เย็นกล้วยจึงมักจะสุกก่อนวางขาย และส่วนใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่แอบซ่อนตัวไปในเรือก็ต้องผจญภัยด้วยเหมือนกัน ภาพที่ไม่ได้ทำให้ตกใจเช่นนี้กลับไม่ได้ช่วยลบล้างชื่อเสียงที่ไม่ดีของทารันทูล่าแต่อย่างใด และมันก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการมากนัก เจ้าอสุรกายตามมาตรฐานของยุโรปนี้จะถูกกำจัดทิ้งทันทีที่พบ สายพันธุ์ใหม่ซึ่งไม่เป็นที่รู้จักจำนวนมากถูกฆ่าตายไปเช่นกัน แต่การอนุรักษ์สัตว์กลับไม่ใช่เรื่องที่พ่อค้าส่วนใหญ่ใส่ใจ การเผชิญหน้าที่ร้ายแรงเกิดขึ้นได้ยาก แม้ว่าแรงกัดของทารันทูล่าจะทำให้เจ็บปวดแต่ก็ไม่รุนแรงพอที่จะฆ่ามนุษย์ได้ อย่างไรก็ตามญาติจอมดุร้ายของมันกลับไม่ได้เป็นเช่นนี้ แมงมุมชนิดอื่นๆอาศัยอยู่ในดงกล้วยเช่นกัน แต่ที่นี่เราก็ต้องพยายามแยกแยะเจ้าพวกที่ชักใยอยู่บนที่สูงๆเช่นเจ้าอาจารย์อาปี้ตัวนี้ไม่มีพิษภัยใดๆ เจ้าพวกที่ไม่ชักใยกลับเป็นพวกที่เราจะต้องคอยระวัง นี่คือแมงมุมพเนจรแห่งอเมริกากลางและอเมริกาใต้ หลายตัวอยู่ตรงตำแหน่งที่อันตรายพร้อมจะกัดตลอดเวลา อย่างไรก็ตามความหลากหลายของสายพันธุ์แมงมุมอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ กลายเป็นว่าเจ้าแมงมุมนักล่าตัวนี้กลับไม่ได้เป็นอันตรายเลยแม้แต่น้อย นี่คือตัวที่ต้องหลีกให้ห่าง แมงมุมพเนจรบราซิเลียน หรือมีชื่อเล่นว่าแมงมุมกล้วย ต่อมของมันเต็มไปด้วยนิวโรท็อกซินมรณะ ผู้ที่เสี่ยงที่สุดก็คือคนเก็บกล้วย พวกเขาตัดเครือกล้วยจากต้นด้วยมือ โดยไม่คำนึงถึงเจ้าถิ่นขนาดเล็กเหล่านี้เลย การเผชิญหน้ากับแมงมุมอย่างใกล้ชิด กลายเป็นสิ่งที่ต้องพบเจอทุกวัน และมีความเสี่ยงอย่างสูงว่าเครือกล้วยนั้นเป็นที่ซ่อนของสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรง แรงสั่นสะเทือนจะขับแมงมุมออกจากเครือกล้วย แล้วเข้าไปใกล้กับผู้ถือมากยิ่งขึ้น ไม่ช้าไม่นาน เจ้าแมงมุมกล้วยขี้หงุดหงิด ก็จะโจมตีอย่างแม่นยำในระยะราวครึ่งเมตร แมงมุมแลกรอยกัดกับชีวิตของมัน แต่หลังจากไม่กี่นาที พิษของมันก็เริ่มปรากฏอย่างเด่นชัด พิษชนิดนี้คือนิโรท็อกซิน ซึ่งโจมตีระบบประสาทรอบนอก สกัดกั้นการส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อ ในที่สุดกล้ามเนื้อก็จะยึด และเป็นตะคริว เหยื่อจะเริ่มมีเหงื่อออก ลมหายใจติดขัด
ด็อกซิล่า สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม
ที่รอยถูกกัดจะเป็นบริเวณที่สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างมาก ซึ่งอาจจะลุกลามไปได้ อาการอื่นๆก็คือแรงดันเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว และในกรณีร้ายแรงเหยื่ออาจจะมีอาการช็อกได้ ก่อนหน้าที่จะมีการพัฒนายาแก้พิษ ซึ่งตอนนี้มีอยู่อย่างแพร่หลายในอเมริกาใต้ ความตายที่เกิดจากระบบหายใจล้มเหลวอาจเกิดขึ้นได้ในบางครั้งแมงมุมอาศัยอยู่ตามซอกหลืบทั่วทุกแห่งในโลก ยกเว้นแต่ทวีปแอนตาร์กติกา แม้แต่ในทะเลทรายอันห่างไกล ทารันทูล่าก็ยังคืบคลานอยู่ทุกภูมิประเทศ แต่พวกมันก็หาตัวได้ยาก นั่นเพราะส่วนใหญ่มันจะชอบหลบแดดและความร้อน ตอนเช้าตรู่ก็อาจจะพบเห็นบางตัวที่เดินทางกลับจากหากินในยามค่ำคืน พวกมันไปถึงที่พักอย่างรวดเร็ว เพื่อหนีจากเปลวแดดที่ลามเลียบางทีพวกมันก็อาจจะต้องแวะพักในซอกหลืบหินสักชั่วขณะหนึ่ง แต่ตามปกติพวกมันชอบซ่อนตัวอยู่ในโพรง และมักจะเข้ายึดครองรูหนูร้าง หรือขุดโพรงเองโดยใช้เขี้ยวและขา โพรงนั้นอาจจะลึกลงไปในดินราว สามสิบ เซนติเมตร หรือมากกว่าแม้ว่าทะเลทรายจะเป็นภูมิประเทศที่ไร้ร้าง แต่กลับเปี่ยมไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แสนพิเศษ หนึ่งในบรรดาที่น่ากลัวที่สุดถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ท่ามกลางอาณาเขตที่แห้งแล้งของอเมริกากลาง นั่นก็คือทารันทูล่าเข่าแดงเม็กซิกัน ช่วงที่เปิดเผยให้เห็นนี้คือช่วงท้องที่เกลี้ยงเกลาของมันเพศเมียจะมีร่างกายยาว ขาของมันอาจจะยาวได้ ห้าถึงหก นิ้วเลยทีเดียว เช่นเดียวกับทารันทูล่าอื่นๆ เจ้าเม็กซิกันเข่าแดงนั้นเป็นสัตว์ที่หวงแหนอาณาเขต และจะป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้กับโพรงไม่ห่างไปไหนไกลแต่จะมีข้อยกเว้นในระหว่างฤดูการผสมพันธุ์ เมื่อเพศผู้จะร่อนเร่ออกไปไกลเพื่อหาคู่ที่ยินยอมพร้อมใจ มันเป็นพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เจ้าสองตัวนี้ดูจะส่งสัญญาณผิดพลาดระหว่างกัน เจ้าเพศเมียอาจจะตีเจตนาของเจ้าเพศผู้ผิดไป หรืออาจจะแค่ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะผสมพันธุ์ อย่างไรก็ดี เจ้าเพศผู้ก็ต้องพบเจอกับผลลัพธ์มรณะจากความพยายามขยายพันธุ์ในครั้งนี้ การกินพวกเดียวกันเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทารันทูล่า และเป็นสาเหตุที่ทำให้มันมีชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ทารันทูล่าก็ไม่ใช่ศัตรูตัวร้ายที่สุดสำหรับพวกเดียวกันเองเสมอไป ยังมีนักล่าอื่นๆที่ต้องคอยระวัง เช่นโคอาติ หรือสัตว์ที่คล้ายหมาริง ญาติของแรคคูนชนิดนี้อาศัยอยู่ในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ มันใช้แนวปากบนที่ยาวและยืดหยุ่น คุ้ยเขี่ยหาแมลงและสิ่งอื่นๆที่กินได้ โควาติดูจะหิวโหยอยู่เสมอ พวกมันจะออกท่องไปบนพื้นเพื่อหาผลไม้ ถั่ว กิ้งก่า หรือว่าไข่นกอย่างไม่มีวันจบสิ้น ประสาทการดมกลิ่นของมันไวมาก เช่นเดียวกับประสาทการฟัง จมูกของมันจะรับกลิ่นได้แม้จะอ่อนจางเพียงใดก็ตาม แล้วจู่ๆ มันก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง มันได้พบสิ่งที่ต้องการแล้ว ที่เหลือตอนนี้ก็คือกลเม็ด การคุ้ยและตะกุยจะทำให้เจ้าของบ้านตื่นตกใจจนต้องถลาออกมาข้างนอก แต่นักล่าผู้เชี่ยวชาญกลับละเว้นที่จะโจมตีมันโดยทันที แต่กลับจะไล่ล่าเหยื่อจนกว่าจะเหนื่อยอ่อน โควาติค่อยๆเขี่ยแมงมุม เพื่อหวังที่จะหลบเลี่ยงเขี้ยวที่มีพิษสงอันร้ายกาจของมัน ในที่สุด ทารันทูล่าที่เหนื่อยอ่อนก็ถูกย่ำจนตาย สำหรับโควาติ เหยื่อแปดขานั้นถือเป็นมื้อพิเศษ แมงมุมมีสารอาหารมากมาย ทุกอย่างจะถูกกินเข้าไป จนถึงขาคู่สุดท้าย แม้จะมีอุปสรรค มีศัตรู สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอยู่รอบกาย ทารันทูล่าก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในทะเลทราย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สายพันธุ์ทะเลทรายใหม่ถูกค้นพบในประเทศเม็กซิโก มันอาจจะดูไม่น่ากลัว แต่ก็เป็นแต่เพศผู้เท่านั้น ในทางกลับกัน เพศเมียดูเหมือนนกยูงทะเลทรายเลยทีเดียว สีสันอันสวยงามเช่นนี้เกิดขึ้นได้ยากในหมู่ทารันทูล่า เช่นเดียวกับแมงมุมเพศผู้ทุกตัว จุดหมายใหญ่ของเจ้าตัวนี้ก็คือ หลอกล่อให้แมงมุมเพศเมียออกมาจากโพรงเพื่อผสมพันธุ์ คราวนี้มันโชคดี แมงมุมสาวดูเหมือนจะตอบสนอง หลังจากหลบหลีกจากเขี้ยวของเพศเมียได้แล้ว มันจึงรัวเคาะที่ใต้ร่างกายของเพศเมีย จากนั้นจะฉีดน้ำเชื้อโดยใช้ขอที่ปลายขาด้านหน้าทั้งสองข้าง โชคร้าย นี่คือเส้นทางชีวิตสุดท้ายสำหรับมันแล้ว แม้ว่าแมงมุมสาวจะตัดสินใจไม่กินมัน มันก็ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเท่านั้น แมงมุมเพศผู้จะตายไม่นานหลังจากพร้อมผสมพันธุ์ แต่แมงมุมเพศเมียอาจจะมีชีวิตอยู่ได้นาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียว ในช่วงชีวิตแมงมุมสาวจะผสมพันธุ์หลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่ามีไข่มากพอ หลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนหลังการผสมพันธุ์ มันจะเริ่มวางไข่หลายร้อยฟองในแต่ละคราว ไข่จะถูกวางบนแพรไหมอันอ่อนนุ่มที่ตัวแม่สร้างขึ้น ขณะที่เค้นไข่ออกมา มันจะปล่อยน้ำเชื้อของเพศผู้ที่เก็บไว้ในอวัยวะพิเศษออกมาด้วย ในที่สุดไข่ก็สุกเสียที ทันทีหลังจากที่วางไข่ ทารันทูล่าจะทอใยห่อหุ้มไข่เอาไว้อย่างหนาแน่น ไข่จะหายไปภายใต้รังไหมดิบ กลายเป็นไข่ยักษ์ที่แม่แมงมุมเฝ้าอย่างหวงแหน ในบางครั้ง แม่ที่รอคอยก็จะผละจากรังไปชั่วคราว แต่มันก็จะนำรังไหมดิบติดไปด้วย ประมาณหกสัปดาห์หลังจากนั้น ไข่มีการพัฒนาขึ้นมาก จากนั้น ลูกแมงมุมก็จะฟักตัวออกมา เจ้าตัวจิ๋วเหล่านี้จะลอกคราบอยู่บ่อยๆ ขณะที่อยู่ภายในรัง สีของมันจะเปลี่ยนไป จากนั้นก็จะออกมาจากไข่ กลายเป็นแมงมุมที่พัฒนาเต็มที่ แต่ยังตัวจิ๋ว จิ๋วซะยิ่งกว่าแมงวันซะอีก ทารันทูล่าวัยเยาว์ถูกปล่อยให้ปกป้องตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกของชีวิต แม้ว่าพวกมันจะยังอยู่ในสายตาแม่ไปอีกหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่สามารถเรียกร้องการดูแลจากแม่ได้ และถ้าหากว่าอยู่นานเกินไป แม่ก็อาจจะกินพวกมันจนหมด ในที่สุดรังน้อยที่สร้างใหม่ก็จะแตกออก โดยแต่ละตัวแยกย้ายกันไป มันเป็นเส้นทางสายหฤโหดสู่ความเป็นผู้ใหญ่ มีศัตรูอยู่ทุกหนทุกแห่ง และแมงมุมน้อยหลายตัวก็ไปไม่ถึงจุดหมาย ดวงตาของนักล่าอีกคู่หนึ่งกวาดไปรอบๆ กิ้งก่าคาเมเลียน และแน่นอนแมงมุมก็ต้องคอยระวังพวกเดียวกันเองอีกด้วย เจ้าตัวนี้สร้างกับดักที่ปากโพรง จากนั้นมันจะนอนเฝ้ารอคอยรับแรงสั่นสะเทือนแม้อ่อนบางจากข้างบน ความพยายามทุกครั้งไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป แต่กับดักก็มีไว้กันพลาด และถ้าหากเมื่อครั้งแรกคุณไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ต้องจู่โจม สำหรับผู้ที่รอดชีวิต พวกมันอาจจะมีตำแหน่งในลำดับตามธรรมชาติ และมีบทบาทสำคัญในการควบคุมประชากรแมลง ขณะเดียวกัน พวกมันก็ไม่มายุ่งกับเรา แล้วทำไมไม่ทำสิ่งเดียวกันให้พวกมันบ้าง ทำไมไม่ลองทำตามคำพูดเก่าแก่ที่บอกไว้ว่า ถ้าอยากอยู่ดีมีสุข ก็จงปล่อยแมงมุมให้วิ่งออกไปอย่างสำราญ
ด็อกซิล่า สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม